สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายครับ ก็มาส่งท้ายกันเนาะสำหรับฮั่งเส็ง ฮั่งเส็งโอฝ่าวันจันทร์เปิดตัวยังรอเลย วันอังคารวันพุธ วันอังคารวันพุธสลบวันพฤหัสมาคืนครับ เด่น9มาครับจอ28นะครับจอ2882เนาะก็ลุ้นกันต่อครับสำหรับฮั่งเส็งครับก็ฝากบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปครับผมชื่ออาร์ตนะครับไม่ใช่ชื่อแอดครับแล้วก็ไม่ใช่ อะไรนะ ไม่ใช่อาจารย์ใช่ครับไม่ใช่อาจารย์เรียกผมอาร์ตพอแล้วครับเนาะเอาอ่างสระอาเราเรือกรันต่อเต่าครับอาร์ตนะครับ โอเคฮั่งเส็งบ่ายเมื่อเช้าปิด10แต้มครับ อย่างที่บอกไปครับ เลขของจีนเหมือนกันครับบ่ายนี้จีนอาจจะปิด ถ้าจีนปิดอะไรลองเอามาเล่นฮั่งเส็งได้เพราะว่าเมื่อวานบ่ายเขาปิดตัวเดียวกันครับคือ33และเมื่อเช้าถ้าใครสังเกตจีนมี52ฮั่งเส็งก็มี52ครับแต่ถึงแยกกันอยู่นะครับถึงแยกกันอยู่แต่ก็มีเด่นครับแสดงว่าเด่นของจีนบ่ายอาจจะมาฮั่งเส็งบ่ายได้ครับอันนี้คือตัวแปรแรกนะครับส่วนตัวผมชอบ3ครับ พูดสดิบดีเนี่ยชอบ3ก็ผมไม่สามารถดูรอผลจีนแล้วมาวางได้มันช้าครับ <laughs> แล้วถ้าวางช้าไม่มีใครดูยอดวิวไม่ได้ครับไม่มีโฆษณาเข้าครับตังค์ไม่ได้ครับ3300ครับ83บวก50ครับ แล้วก็ อันนี้93ติดไปครับ93 93 98 93 98 93 98จะไม่ใช่คู่กันนะครับจะไม่ใช่คู่กันเพียงแต่ผมว่าโอกาสปิดอย่างนี้เป็นไปได้ครับ100อันไหนกระดกได้กระโดดเข้าหน่อยครับเช่น9868ครับ100 100 100 100 100มัด0ครับมัด0แต่มีอะไรใช่ไหม เมื่อมันปิด28กับ46มันอาจจะเด้งกลับไปปิด46เช้าครับติด46ไป1หางครับนะครับติด46ไป1หางก็เหมือนเดิมครับใครฟังทั้งคลิปก็จะได้นะคลิปผมไม่ได้ยาวมากจริงครับเนาะแค่2-3 นาทีครับยังฮั่งเส็งพวกจีนนี่ไม่ถึง3นาทีนะครับ ครับก็เจอที่3มาแล้วก็ดาวโจนส์ครับสวัสดีครับโดยทุกท่านครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่โอนตังมามีน้ำใจมาทุกท่านครับสวัสดีครับ